คุยกับคักโลด แจ่วบักเขือใส่บักแข้งพร้อมพี่น้อง หัวเราคั่วพริก โอ้ คัก แจ่วหน่อไม้ส้มพี่น้อง จั่งคัก จั่งได้หลาย ก็คัก กราบสวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับอาวหำแหล่เหมือนเดิมเช่นเคย โอ้ย พันผ้าเข้ามาเหมือนปันเขมรปันพม่า <laughs> คนไทยเด้อพี่น้องเด้อ มา มากินข้าวนำกันเนาะนี่ โอ้ แซ่บๆ แซ่บๆ ได้แจ่วบักเขือ มื้อนี้แจ่วบักเขือ จวดๆ จวดๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ป่นมะเขือ แจ่วบักเขือแซ่บสุดเลย มาเด้อ มาเด้อ ไปกันเลย โอ้ ตำเองกับมือเพิ่นเด้อนี่พี่น้อง คำยังไงพี่น้อง คุยกับคักโลด แจ่วบักเขือใส่บักแข้งพร้อมพี่น้อง คักคักคัก สุดยอด แจ่วบักเขือกินยามใดก็แซ่บพี่น้อง สูตรนี้บ่ได้ใส่ปลาป่น สูตรต้มมะเขือใส่กับปลาแดก มันคักคือกัน <laughs> แต่บักพริกผมคั่วเผาเด้อพี่น้อง ทั้งคั่วทั้งเผา เผาหอมหัวแล้วคั่วบักพริก โอ้ คัก แซ่บครับ โอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮานี่แซ่บคัก มื้อหน้าสิลองซิมมันแจ่วหน่อไม้ส้มเบิ่งพี่น้อง นัวคักนัวแน่ เฮ็ดคำเขาใหญ่ๆ ตุ้ยๆ เอา <laughs> จั่งคัก จั่งได้หลาย ครับ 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 กินข้าวแลงเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ข้าวแลงนำกัน แซ่บ โอ้ แล้วก็ผักกาด ผักกาดขาว แซ่บ ป่นมะเขือก็สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ อาหารพื้นบ้านของเฮาแท้ๆ นี่พุ้นน่ะ โอ้ย ข่อยเอา ครับ บุยๆ ของเขาใส่ ให้มันแตกๆ หน่อย มันจั่งคุยได้หลาย แซ่บคักพี่น้อง บ่ต้องมีป่นยากเลยผมนะ แซ่บ <laughs> สุดเลย ป่นมะเขือเนาะ ของมักของแซ่บ เมี่ยงมะเขือ แต่ว่าใส่บักแข้งนำพี่น้อง สุดยอดเลย แข้ง ได้ดึงหูออกไปแล้ว แซ่บหลาย นี่ข้าวเหนียว บุยๆ ข้าวเหนียวใส่นำ <laughs> ยอดนะ โอ้ คักโพด แซ่บโพด โอ้ย มันแท้มีบักแตงกินกับยังคักพี่น้อง <laughs> พู้นล่ะ โอ้ย ยังคุ้นเลยนี่ แซ่บ ผักกรอบๆ ป่นมะเขือก็แซ่บพี่น้อง โอ้ คักหลาย คักหลาย ส่วนของนะ แซ่บ ประเภทป่น ประเภทอันแจ่วนี่ มันพวกพริกพวกหอมต้องนั่นนะพี่น้อง ต้องหมกวะ ต้องแซ่บ บ่หมกก็คั่ว คั่วมันหอมๆ มาตำ แซ่บ นี่คำกันนะ ส่วนใส่จากปากก็เลย แซ่บ จะคำกันพี่น้อง ส่งท้ายก่อน <laughs> คักหลาย คุยเอารส โอ้ แซ่บโพด มะเขือน้อยก็แซ่บเด้ ป่นก็ได้ โอ้ คัก เนาะ พี่น้อง จั่งใดก็แซ่บคือเก่าล่ะเนาะ คักๆๆๆ คลิปนี้อาวหำแหล่ก็สิฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ โอ้ อิ่มหลาย